สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรามานำเสนอในหัวข้อเรื่อง สถาปัตยกรรมของสกุลเงินดิจิตอลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสรินา จุขุมมณี
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอายานีมินเดเรสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิตรามากศิละ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมรยาติยะลา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชัญญา ยอดขวัญ
และนางสาวชมัยพรสะแก้วค่ะ
สถาปัตยกรรมของสกุลเงินดิจิทัล เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่ส่งแบบให้เป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยนที่ใช้วิทยาการเป็นรหัสลับ บล็อกเชน ความถูกต้องของหน่วยคริปโตเคอเรนซีแต่ละหน่วยจะยืนยันโดยบล็อกเชน ซึ่งเป็นรายการระเบียนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าบล็อก ที่เชื่อมกันเป็นลูกโซ่และรับประกันโดยวิทยาการเข้ารหัสลับ บล็อกเชนแต่ละบล็อกปกติมีตัวชี้แบบแฮชไปยังบล็อกที่มาก่อนตราเวลา และข้อมูลธุรกรรมตามการออกแบบบล็อกเชนจะทนทานต่อการเปลี่ยนข้อมูลคือ เป็นบัญชีแยกประเภทแบบกระจายเปิด ที่สามารถบันทึกธุรกรรมระหว่างคู่กรณีสองบุคคลอย่างมีประสิทธิภาพ และโดยวิธีพิสูจน์ความถูกต้องได้และถาวร เพื่อใช้เป็นบัญชีแยกประเภทแบบกระจาย บล็อกเชนจะบริหารจัดการโดยเครื่องเพียร์ทูเพียร์ที่ร่วมใช้เกณฑ์วิธีเดียวกันเพื่อยืนยันพิสูจน์บล็อกใหม่ๆ เมื่อบันทึกแล้วข้อมูลที่อยู่ในบล็อกเป็นต่อการสนับสนุนแนวคิดของสถานีในเครือข่าย
การตราเวลาคริปโตเคอเรนซีใช้แผนการตราเวลาต่างๆ เพื่อเลี่ยงความจำเป็นต้องมีบุคคลที่สามซึ่งเชื่อถือได้เพื่อตราเวลาธุรกรรมที่จะเพิ่มใส่ในบัญชีจำแนกประเภทคือบล็อกเชน 1. แผนการพิสูจน์การทำงาน แผนการตราเวลาแรกที่ประดิษฐ์ขึ้น วิธีสูตรการทำงานและวิธีการคำนวณที่ใช้มากที่สุด จะเป็นแบบอัลกอริทึมแฮชเพื่อความปลอดภัย 256 บิตและสคริปต์ โดยแบบหลังเป็นแบบที่ใช้มากที่สุดในระบบคริปโตเคอเรนซีคือมีการประยุกต์ใช้ถึง 480 ระบบ และฟังก์ชันแฮชอื่น ๆ ที่ใช้สำหรับการพิสูจน์การทำงานรวมทั้ง 2. แผนการพิสูจน์การเดิมพันคริปโตเคอเรนซีบางสกุลใช้แผนพิสูจน์การทำงาน พิสูจน์การเดิมพัน เป็นวิธีการรับประกันเครือข่ายคริปโตเคอเรนซีให้ได้ความเป็นวิธีแตกต่างการพิสูจน์การทำงาน ซึ่งต้องกลั่นคำนวณหาแฮชที่ยากเพื่อยืนยันพิสูจน์ธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ แผนการขึ้นอยู่กับสกุลเงิน และปัจจุบันยังไม่มีมาตรฐานของขั้นตอนวิธีนี้
บ
การขุดหาเหรียญในเครือข่ายคริปโทเคอเรนซี การขุดหาเหรียญเป็นการยืนยันพิสูจน์ธุรกรรม เนื่องจากการทำงานให้เช่นนี้ ผู้ขุดหาเหรียญจะได้คริปโทเคอเรนซีใหม่เป็นรางวัล รางวัลจะลดค่าธรรมเนียมธุรกรรมโดยสร้างแรงจูงใจเสริมให้ออกแรงประมวลเพื่อเครือข่าย อัตราการคำนวณค่าแฮชซึ่งเป็นตัวยืนยันพิสูจน์ธุรกรรมได้เพิ่มขึ้น คือการคำนวณใช้เวลาน้อยลง เพราะการใช้อุปกรณ์พิเศษเช่นอุปกรณ์ลอจิกแบบโปรแกรมได้ และวงจรรวมเฉพาะกิจ เพื่อคำนวณขั้นตอนวิธีแฮชที่ซับซ้อน เช่น การแข่งขันเพื่อใช้อุปกรณ์ที่ถูกต้องกว่าและมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่การเริ่มใช้คริปโทเคอเรนซีแรกคือบิตคอยน์ตั้งแต่ปี 2009 เมื่อผู้คนลงทุนมากขึ้นในวงการเงินเสมือน การคำนวณค่าแฮชเพื่อยืนยันพิสูจน์เช่นนี้ก็เพิ่มความซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ตามปีที่ผ่านไปและตามเกณฑ์กำหนดของระบบ โดยคนขุดหาเหรียญก็จะต้องลงทุนขึ้นเพื่อใช้วงจรรวมเฉพาะกิจความเร็วสูงเป็นจำนวนมาก ดังนั้นเงินที่ได้เนื่องจากการคำนวณค่าแฮชบ่อยครั้งไม่คุ้มกับทุนที่ใช้เพื่อติดตั้งอุปกรณ์ เพื่ออุปกรณ์ลดความเร็วมหาศาลที่สร้างโดยอุปกรณ์พิเศษ และเพื่อลดค่าไฟฟ้า ผู้ที่ขุดหาเหรียญบ่อยครั้งจะใช้ทรัพยากรร่วมกัน คือแชร์กำลังการประมวลผลรวมกันทางเครือข่ายและแบ่งรางวัลอย่างเสมอภาคกันตามงานที่ตนทำเพื่อสร้างบล็อกใหม่ ดังนั้น จะมีการให้แชร์แก่คนขุดหาเหรียญที่แสดงการพิสูจน์การทำงานได้เป็นบางส่วน บริษัทแห่งหนึ่งได้ตั้งศูนย์ข้อมูลเพื่อขุดหาเหรียญณที่ขุดเจาะหาน้ำมันและแก๊สธรรมชาติในประเทศแคนาดา เพราะได้ราคาแก๊สที่ถูกกว่าด้วยปัญหาทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมที่อาจมีเนื่องจากการพิสูจน์การทำงานได้เป็นบางส่วน บริษัทแห่งหนึ่งได้ตั้งศูนย์ข้อมูลเพื่อขุดหาเหรียญณที่ขุดเจาะหาน้ำมันและแก๊สธรรมชาติในประเทศแคนาดา เพราะได้ราคาแก๊สที่ถูกกว่าด้วยปัญหาทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมที่อาจมีเนื่องจากการขุดหาเหรียญ จึงมีการพัฒนาระบบคริปโทเคอเรนซีที่ไม่จำเป็นต้องมีการขุดหาเหรียญซึ่งไม่เหมือนกับบล็อกเชนธรรมดา คริปโทเคอเรนซีแบบกราฟอวัฏจักรระบุทิศทาง บางประเภทจะใช้ระบบจ่ายล่วงหน้าที่แต่ละคนจะต้องคำนวณอะไรที่ค่อนข้างยากเกี่ยวกับธุรกรรมสองอย่างที่เกิดล่วงหน้าเพื่อพิสูจน์ยืนยันค่ะ
โดยเดือนกุมภาพันธ์ 2018 รัฐบาลจีนได้ระงับการแลกเปลี่ยนเงินเสมือน ห้ามการเสนอขายเบื้องต้น ICO และปิดบริษัทที่ขุดหาเหรียญ ดังนั้นผู้ขุดหาเหรียญชาวจีน บางพวกจึงได้ย้ายบริษัทไปประเทศแคนาดา ประเทศไอซ์แลนด์ กลายเป็นแหล่งผู้ขุดหาเหรียญคริป ผู้ขุดหาเหรียญชาวจีนบางพวกจึงได้ย้ายบริษัทไปประเทศแคนาดา ประเทศไอซ์แลนด์ กลายเป็นแหล่งรวมผู้ขุดหาคริปโทเคอเรนซี โดยเหตุผลส่วนหนึ่งคือค่าไฟฟ้าราคาถูก จำกัดค่าใช้จ่ายได้เพราะพลังงานในประเทศเกือบทั้งหมดมาจากแหล่งพลังงานทดแทน
วอลเล็ตคริปโทเคอเรนซีวอลเล็ตจะเก็บรหัสที่เป็นสาธารณะและส่วนตัว หรือเก็บเลขที่อยู่ต่างๆ เพื่อสามารถใช้รับหรือใช้จ่ายคริปโทเคอเรนซีด้วยรหัสส่วนตัว สามารถบันทึกธุรกรรมในบัญชีแยกประเภทที่เป็นสาธารณะเท่ากับใช้จ่ายคริปโทเคอเรนซีที่สัมพันธ์และรหัสสาธารณะทำให้ผู้อื่นส่งเงินมาที่วอลเล็ตนั้นได้
สภาวะนิรนาม บิตคอยน์เป็นเงินแบบนิรนามเทียม เนื่องจากคริปโทเคอเรนซีที่อยู่ในวอลเล็ตไม่ได้สัมพันธ์กับบุคคล แต่สัมพันธ์กับรหัสหนึ่งรหัสหรือมากกว่านั้น หรือสัมพันธ์กับเลขที่อยู่ต่างๆ ดังนั้นเจ้าของบิตคอยน์จึงไม่สามารถระบุได้ แต่ธุรกรรมทั้งหมดจะปรากฏในบล็อกเชนที่เป็นสาธารณะ ศูนย์แลกเปลี่ยนคริปโทเคอเรนซีถูกบังคับโดยกฎหมายให้เก็บข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้บริการ มีการเสนอการเพิ่มบริการ เช่น ซีโรคอยน์ ซึ่งจะทำให้ได้สภาวะนิรนามได้จริง เทคโนโลยีนิรนามอื่น ๆ เช่น การพิสูจน์โดยไม่เปิดเผยข้อมูลชุดนั้น และลายเซ็นดิจิทัลที่ได้รับการรับรองจากบุคคลใดบุคคลหนึ่งในกลุ่ม ได้นำมาใช้ระบบคริปโทเคอเรนซี เช่น ซีแคช และโมเนโร ตามลำดับ รับรองจากบุคคลใดบุคคลหนึ่งในกลุ่ม ได้นำมาใช้ระบบคริปโทเคอเรนซี เช่น ซีแคช และโมเนโร ตามลำดับ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย